ตอนนี้ ซี เอ็ม สอง ปล่อยตัวแล้วบล็อก B ครับบล็อก A ปล่อยไปตีสี่ตอนนี้
สุดยอดมากเลยนะฮะตอนนี้พี่ๆกำลังวิ่งออกมาจาก
บล็อก B ออกมาแล้วครับ
ด้วยความตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ตอนตีสี่สิบห้าครับผม อาจจะมืดหน่อยนะ เพราะไฟมันยังไม่ค่อยสว่าง
ด้วยเต้นไปด้วยนะฮะ
นี่ตอนนี้ ซี เอ็ม สอง ออกมาแล้วครับ
ของเรา ที่ของ ซีเอ็มสี่นะฮะอ่า
ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ประชุมแล้ว บล็อก A ปล่อยไปแล้ว
ผู้เล่นบล็อกซีเอ็มสี่บล็อก
ต่อไปบล็อก B เดี๋ยวกำลังจะปล่อย
B นะฮะสามารถเข้าไปเช็คอินได้แล้วนะอย่าลืมที่จะสวมใส่แมสนะครับขอเน้นย้ำนักกีฬาทุกท่านและทุกทุกท่านที่อยู่ที่นี่อย่าลืมใส่แมสนะฮะ
ตอนนี้ก็มาครบนะครบทีมแต่ วิ่งกันสองคนอันนี้ supporter supporter เบอร์ The Journey มา supporter ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คอินแล้วเดี๋ยวก็
อ่า
อ่าแล้ว
เข้าไปที่บล็อกแล้วเดี๋ยวจะปล่อยตัวกันยังไงเดี๋ยวไป
ขอ ให้นะคะ
ขอความร่วมมือเนาะ
เจอกันจุดปล่อยตัวครับ
นักวิ่งทุกท่านนะคะ
ครับ
ติดบีนะคะ ในจุดบริเวณที่เห็นได้ชัดนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เช็คอินก่อนเช็คอิน
อ่า ผู้เล่นนะฮะท่านใดที่ยังหลงเหลืออยู่ภายในอาคารศูนย์ประชุมนะฮะสำหรับ
เขาเช็คอินแล้ว
ซี เอ็ม โฟร์ Block B นะฮะตอนนี้ออกมาเจอกันที่จุด timing เต็นท์สีเหลืองเพื่อทำการเช็คอินได้เลยครับ
ใครอยาก จะ Special Need Bag นะคะถุงความต้องการพิเศษนะคะ สามารถทำสามารถมาฝากทางด้านซ้ายมือของดิฉันได้เลยนะคะ
ถูกต้องแล้วล่ะฮะ
ซึ่งตัวดิฉันเองนะคะ อยู่หน้าบูธบ็อกโคน่านะคะอ่า
ถูกต้องซึ่ง อ่าหลังจากที่พี่ได้ปล่อยตัวกันแล้วนะฮะเราอาจจะแอบออก เอารับชิมสักหนึ่งนะสำหรับบล็อกโคน่าบอกเลยว่ากลิ่นหอมชื่นใจตั้งแต่เช้า
ครับ
พี่ๆท่านใดนะฮะที่จะฝากถุงในส่วนของ Special Needs Bag นะฮะผู้เล่นซี
ถูกต้องครับขอบคุณครับ
เอ็ม ไฟว์ นะฮะสามารถมาลงทะเบียนฝากได้นะครับผม
ขอบคุณครับ
แต่สำหรับในส่วนของมีค่านะคะจะอยู่ทางด้าน
เอาตรงนี้เลยเหรอ โอ้ ฉุกละหุกมากเลย โอ้ย ปล่อยตัวมานาฬิกาก็ยังไม่ได้กด เพิ่งจะมากดได้เมื่อกี้นี้โอ้โหตาย วันนี้มี challenge ด้วยก็คือ สองเรือน นายพีค กับนายปกติ จะมาวัดกันว่า จี พี เอส ใครจะแม่นกว่ากัน จับระยะได้แม่นกว่ากัน เดี๋ยวสุดท้ายจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาได้ ประมาณ สองกิโลแล้วครับ เกณฑ์ สี่สามหกนะ ตอนนี้ก๊อฟ อยู่ข้างหลัง แต่ผมไม่เห็นแล้วอะ หลุดไปตอนไหนไม่รู้อะผมคิดว่าก๊อฟตามมาได้ยินเสียงไม้โพ หันกลับไปก็ ไม่เจออะ แต่ก็น่าจะมาแหละ เพราะผมก็เดินเรื่อยๆนะไม่ได้เร่งเลย เพราะว่ากะว่าถนอมขาไงไม่อยาก เร่งแต่แรกเดี๋ยว แตก ไม่รู้เห็นว่านะมันยังมืดอยู่ ก็ เดี๋ยวเรา ไปกันต่อครับ งั้นเดี๋ยวไปอัปเดตเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็ สองจุด หกศูนย์ กิโล เกณฑ์อยู่ที่ ห้าห้าหนึ่ง เพิ่งผ่านน้ำตกมา ก็ ค่อยๆเดินกันขึ้นไปเรื่อยๆครับ แต่ก๊อฟหายไปแล้วอ่ะ ไม่รู้เป็นไงมั่ง แต่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรอ่ะ น่าจะค่อยๆเคาะขึ้นมา เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ เอช คิว ข้างบน ตอนนี้ฟ้าเริ่มสางแล้วครับ น่าจะ เริ่มพอที่จะมองเห็นบ้างละ แต่ผมว่า ปิด โอเค ปิดเฮดแลมป์ก็ มองเห็นแล้วครับ โอเค ไปกันต่อ ตอนนี้ก็ ประมาณ หกกิโลกว่าแล้ว ครึ่งทางแล้ว โอ้ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ โคตรชันแล้วก็ ทางคือมันเป็น เลนเป็นโคลนหมดแล้วอ่ะ ดูรองเท้าดิ เนี่ย คือแบบ เก้าหนึ่งสองเก้าไหลลงมา นี่ถ้าไม่มีโพนะ ตาย ตะคริวแดกตายเมื่อกี้ อันนี้มาได้ครึ่งทางก็ จะมาอยู่ตรงแถวอ่า อะไรวะ สวนลำไยมั้ง ก็จะวิวแบบนี้ครับ นี่ครับ สวยไหม เมื่อคืนฝนตก ก็จะมีหมอกแบบนี้ สวยมาก อากาศก็ดี นี่แหละ สิ่งที่อยาก ออกมาเจอที่สุดเลย ก็พูดเหมือนทุกครั้งที่มานะครับว่า ผมมาเพื่อชาร์จแบต ตัวเอง เพื่อกลับไป สู้กับชีวิตที่กรุงเทพต่อ แค่เห็นแค่นี้ก็ โคตรฟินละ ตอนนี้ก๊อฟก็ ไม่รู้อยู่ไหนแล้วอะ น่าจะอยู่ข้างหลัง แต่เดี๋ยวน่าจะไปไล่ทันกัน เอช คิว แหละ ตอนนี้ขอ ชื่นชม บรรยากาศก่อน สวยจัง ใครอยากมาเจอวิวสวยๆที่ต้องมา ซี เอ็ม นะครับ และคุณจะได้ เจอกับสิ่งที่สวยแบบนี้ สวยไหม สวยนะ หมอกเยอะมาก เรากำลัง เดินขึ้น เอช คิว อีกประมาณ สามกิโล นิดๆ ดูทางดีเละเลย แบบนี้ตั้งแต่ขึ้นมาเลยอ่ะ อึ๊บอย่า ถึงแล้ว เอช คิว ตอนนี้ เก้าจุด เจ็ดเก้า เพราะว่าผมกดนาฬิกาออกมา ช้าไปประมาณ สองร้อยเมตรอะ จริงๆน่าจะครบสิบแล้ว ตอนนี้ใช้เวลาไป สองชั่วโมงครึ่ง ในการไต่ขึ้นมา เอช คิว ถือว่า ดีกว่าที่คาดไว้ เพราะผมตั้งไว้ว่าประมาณสามชั่วโมง หลังจากกำลังจะเข้า เอช คิว แล้วครับผม เดี๋ยว เติมน้ำหาอะไรกิน รอก๊อฟแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่า ก๊อฟอยู่ไหนแล้ว เราไปเข้า เอช คิว กันดีกว่า เอช คิว แล้วรอบแรก
การแบบ เนาะ ไม่รู้มันไม่ใช่เราอะนอกจากจะต้องเตรียมร่างกายมาให้แข็งแรงแล้วเราต้องมี
ได้สองแถวเลยครับ แกนเสร็จปั๊มต่อนะครับผม
สติปัญญามาด้วยนะ
โอเคครับ เรียบร้อยครับผม
ขอบคุณครับ
เออเราต้องมีสติปัญญาในการวางแผนของเรา
ไปเดี๋ยวเติมน้ำอะไรกันให้เรียบร้อยดีกว่าไป
วางแผนการใช้น้ำวางแผนการใช้อุปกรณ์
ได้ยินหรอพี่ ตอนนี้ก๊อฟมาแล้ว กำลังกินข้าว เดี๋ยว รอก๊อฟเดี๋ยวออกพร้อมกันเพราะยังมีเวลายังได้อยู่ เดี๋ยวก็ดาวฮิวอย่างเดียวแล้วประมาณเก้ากิโลไปมณฑาทาน ไปหาคุณยายกัน ไปเดี๋ยวตอน เช็คเอาท์ออกเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ
เราโทรหายังพี่
ไปเดี๋ยวเราเช็คเอาท์ออกกันแล้วปะ
ขอให้ทุกคนเวลาเดินขึ้นมาทำหน้าตาให้ดีไว้นะ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ ไปออกแล้ววันนี้ แปดโมงนิดๆมณฑาทานต่อ เอ่อ ไหนวะ ไปมณฑาทานอีก แปดจุดแปด โล cut off ตอน กี่โมงวะ สิบโมงสามสิบห้า ไป ตอนนี้ออกจาก เอช คิว มาแล้ว กำลังมุ่งหน้า ไปหาคุณยายที่มณฑาทาน ตอนนี้มาพร้อมก๊อฟแล้วครับก๊อฟมาตามมาเรียบร้อยแล้ว ออกมาจาก เอช คิว ตอนประมาณ แปดโมงสิบนาทีนะ ตามนาฬิกาผมนะ ก็ เราไปดูทางกันแต่ทางแม่งเละยิบหายเลย เมื่อคืนฝนตกหนักทั้งคืนแล้วก็ ซี เอ็ม หก เขา ย่ำกันเละหมดแล้ว ขาขึ้นนี่แหละ ไปกันต่อไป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  ไปไงวะเนี่ย ตามพี่อ่ะ ตอนเออ ฮะ ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วแล้วก็ มีเวลาอยู่ สองชั่วโมงครึ่ง ถึงปะวะ หนึ่งครึ่งเก้าโมงครึ่งสองชั่วโมง กับระยะทางเจ็ดกิโล ที่จะลงไปมณฑาทานนะ ก็ น่าจะได้อะ ลงก็ต้องรีบขึ้นอ่ะ งั้นเดี๋ยวไม่ทัน ทางเป็นอย่างนี้ ตลอดเลย ไปกันต่อครับ
โอ้โหเสียดาย
นะคะ
ไปลองแล้ว
บล็อก B ยังมี margin อยู่นะคะ สี่สองสี่เก้านะคะ โอเคค่ะ ขึ้นค่ะพักก่อนค่ะ
โอเคครับ โอ้ เหี้ย แม่งเฮ้ยไม่ไหวเลยทางโคตรเหี้ยเลย ตอนนี้ออกจาก มณฑทานมาละ โห เกือบไม่ทัน ทางโคตรเหี้ยเลย บอกเลยทางเหี้ยมาก โอ้ ดูสภาพดิ เนี่ย เราเข้า ซี พี แม่งยังขาพลิกใน ซี พี ขาซ้าย โหเจ็บมากตอนนี้ นี่ค่อยๆเดินประคอง อีกหกสิบโล กูจะไหวปะวะ เราสู้เว้ย บล็อกไหนครับ
บล็อกบีครับบล็อกบี
อ๋อไปเลยครับพี่ นี่ออกมา เดินมาลอง ข้อเท้าตัวเองว่า ไหวไหม นี่ก๊อฟกำลังตามมา เราต้องขึ้นบันได ขึ้นเขาย้อนกลับไปอีกเก้าโล ทางเหี้ยๆอย่างนั้นนะ โอ้แม่ง เหนื่อยมาก เดี๋ยวอัปเดตอีกที โอ้ย ตอนนี้ อยู่ตรง ทางที่จะ เลี้ยวขวาไป เอช คิว แต่ว่า มีขบวนเสด็จก็เลย ยังไปไม่ได้พี่เขาก็เลยมา เช็คเวลาที่ตรงนี้แล้วก็ ของ ทางงานเขาก็จะ ทดเวลาให้ ก็ไปต่อกันได้ ก็เดี๋ยวเสร็จขบวนเสด็จเดี๋ยวก็เข้า เอช คิว แล้วก็ เติมน้ำเติมน้ำอะไรแล้วก็ ไปต่อเขานกกกครับ ก็ถือว่าได้พักไปในตัวเพราะว่ามีขบวนเสด็จเขาก็ต้องทดเวลาให้เราอะเนาะ แต่เนี่ยไม่รู้ ก๊อฟไปไหน อยู่ดีๆก๊อฟก็ช็อตไปแล้วก็ ก็หายไปเลยอะ เป็นห่วงน้องเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่รู้ก๊อฟจะไปต่อหรือเปล่านะ โอเคแล้วไงเดี๋ยวเราเจอใน เอช คิว แล้วกันนะ ตอนนี้ขบวนเสด็จไปแล้ว ฝนตกลงมาแล้วด้วยหนักก็ด้วย เข้ามา เช็คอินที่ เอช คิว ก่อน
ไปกินก่อนนะครับ ไปกินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไปกินก่อน
ครับขอบคุณครับ
เช็คอินยังครับ
ใช่แล้วครับครับผม
เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ไปครับไป เข้าไปกินก่อนนะครับ ฝนตก
ตอนนี้ออกมาจาก เอช คิว แล้ว เขาทดเวลาให้แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทดเวลามัน เท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้าไปถึงผานกกกแล้ว เออมันเลยที่เขาทดเวลาก็ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ก็ตามนั้นอะ แต่ก๊อฟเลิกแล้ว ก็ไม่เอาละเดี๋ยวให้ ดี เอฟ แล้วก็เดี๋ยวให้ขวัญมารับ ผมไม่เลิก ไปต่อจนกว่าเขาจะไม่ให้ไป ไปต่อจนกว่า จะเดินไม่ได้นะเพราะผม เอ่อข้อเท้าพลิก เจ็บมาก แต่กินยาไปแล้ว แล้วนี้ก็ข้างขวาก็เป็น เป็นเอ่อ อะไร เอ็นร้อยหวายอีกเจ็บอีก แต่ยังเดินได้ ก็ตามสภาพครับไปตามสภาพ ทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันครับ แต่ไปก่อน เอาใจช่วยผมด้วยนะ ว่าผมจะทันเปล่า ตอนนี้กำลัง ขึ้น ยอดปุยครับ ดอยหัวหมู สวยไหม นี่คือ ทางขึ้นไป จุดชมวิว ตอนนี้ อัปเดตอาการ ข้อเท้าพลิก กับ เอ็นร้อยหวายเจ็บข้างขวาข้อเท้าพลิกข้างซ้าย ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรเลย เพราะผมกินยาไปแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่า มันจะออกฤทธิ์อยู่ได้นานแค่ไหนนะ ถ้าหมดฤทธิ์ ยังเดินได้ก็ ไปต่อจนจบอะครับ แต่ถ้า มันหมดฤทธิ์แล้ว เดินไม่ได้ก็ต้องเลิกครับ อันนี้ยอมรับได้เพราะมันเจ็บเนาะ พลิกตั้งแต่ มณฑาทานข้างล่าง แล้วกัดฟันเดินขึ้นมา จนถึง เอช คิว ไม่ยอมง่ายๆครับ ไปให้สุดอะจนกว่าเขาไม่ให้ไป นี่คือทางลง ทางที่ขึ้นมา เราต้องไต่ขึ้นไป แล้วเดี๋ยวเราไป ดูวิวข้างบนกัน วิวครับ สวยมาก ไปต่อ นี่ ถึงยอดดอยหัวหมูแล้ว เหนื่อยมาก ร้อนด้วย เดี๋ยวถอดเสื้อแล้วนะไม่ไหว ไป เดี๋ยวเรามาดูวิวกันดีกว่า ว่ามัน สวยแค่ไหน วันนี้ฟ้าเปิด ปีที่แล้วมีแต่หมอกไม่เห็นวิวเลย แต่ปีนี้ เห็น ทั้งหมดเลย สวยมาก เดี๋ยวเราจะลงต่อ ลงมาที่ กิ่วแมวปิว ตอนนี้เรา ลงมาทางกิ่วแมวปิวแล้ว มันก็เป็นทางดาวฮิลแบบ ตาม นี้มันแบบนี้เลยอะ ลงมาตาม อะไรทุ่งหญ้าหรืออะไรสักอย่างลงมาต้นไม้ใหญ่ๆ ลงอย่างเดียวเลย ลงไปที่ ดับเบิลยู หนึ่ง เราก็ไปลุ้นกันว่าสรุป ที่นู่นเขาจะ ทดเวลาให้เรา เท่าไหร่ ลงจาก ลงจากกิ่วแมวปิวมา ดับเบิลยู หนึ่ง คือ ต้องย้อนมา บ้านม้ง ดอยปุยแล้วก็ เดินย้อนขึ้นมา เช็คอิน เติมน้ำ แล้วเดี๋ยวย้อนกลับทางเดิม
เขาบีป่ะ
ยี่ห้านาทีที่ cut off เข้าไปใช่ไหม
ยี่ห้าเราเหลือยี่ห้า
หมายถึงบวกยี่สิบห้าจากจากชั่วโมงจากจากทุ่มยี่สิบป่ะ
จากเท่าไหร่นะ จากเท่าไหร่นะ
สิบเก้า
เดี๋ยวเราเช็คอินก่อน
เหลือไม่เท่ากันเนาะ
ทุ่มสามเก้าเมื่อกี้ของพี่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ เอ้ยสามสิบห้า
ทุ่มสามห้า
เอ้ย หมายถึงว่าเหลือเหรอคะเหลือประมาณ
บวกเท่าไหร่ รู้ไหม
ยี่สิบห้านาทีมั้งแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าเขาจะบวกเพิ่มให้ไหมต้องเช็คอีกทีนะคะ ในระบบ
ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าเอาจริง ๆ ก็คือยังยังไม่ ดี เอ็น เอฟ
ขอดูเลขบีบทีนะครับ
สี่
ทันอยู่
สองสามเจ็ด
ของผมต้องยังไงครับ มันคือ
อันนี้เหลือยี่สิบเก้านาที
เหลือยี่สิบเก้านาทีใช่ไหมครับ
เพราะว่ามัน
หมายถึงเนี่ยผมยังเพิ่งเห็นกล้องพี่ครั้งแรกเนี่ย
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ ผากองแล้ว ผู้ร่วมชะตากรรมของเรา ชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับ บอกเลยครับ
ชื่อจีครับ
อ่างั้นน้องจีก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันครับ ข้างบนก็ สวยดี ต่อไปเราก็จะลงแล้วก็จะไปผานกกกทางนี้
พี่ดาวหิวได้ไหม
ได้
ยังไม่เจ็บข้อเท้าใช่ไหม
ยังไม่เจ็บยังยังได้อยู่
เดี๋ยวไปกินที่ผานกกก็ได้
ผานกก โอเค ไปเดี๋ยวไปกันต่อนะ ไปครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปผานกกกครับ ตาม cut off เดิม ต้องถึงผานกกกประมาณทุ่มยี่สิบแต่ว่า ตอนปล่อยตัวเนี่ยผมบล็อกบีมันก็บวกเพิ่มสิบห้าใช่ป่ะ มันก็ประมาณทุ่มสามห้าแต่ทีนี้ติดขบวนเสด็จ ทางงานเขาก็เลยแต่มาแล้วแต่คนนะที่ได้ cut off เพิ่มอะไรเงี้ยแต่แล้วแต่คนว่าใครเข้าเร็วเข้าช้าอะไรเงี้ยผมได้เพิ่มมายี่สิบเก้านาที ก็ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มจากทุ่มยี่สิบไปอีกยี่สิบเก้าหรือว่าบวกเพิ่มของเดิมอีกสิบห้าไป ต้องไปเช็คดูที่นู่นว่าสรุปแล้วเราจะมี buffer เหลืออยู่เท่าไหร่ เพราะถ้าจากยึดตามเดิมคือจากผานกกกไป เอช คิว เนี่ยเราจะต้องถึงช้าสุดคือตีหนึ่งตีหนึ่งเราต้องออกเลย เพื่อที่จะลงมา finish line ตีไปสามชั่วโมงเลยถึงตีสี่แต่ไม่รู้ว่ายังไงต้องไปดูกันไปครับทางที่จะไปผานกกกก็คือ downhill อย่างเดียวครับ แต่พอถึงผานกกกแล้วก็ uphill ขึ้นมาอย่างเดียวเหมือนกัน ไปไปกันต่อลุ้นหน่อยว่าผมจะทันไหม ก็สรุปแล้ว ดี เอ็น เอฟ ครับ คือ ดี เอ็น เอฟ เพราะว่าผมไปถึงผานกกกแล้ว แล้วมันก็ฝนตกหนักมาก มีน้ำป่าด้วย ก็คนที่อยู่ที่ผานกกก ทางทีมงานไม่ให้ออกนะ คือทุกคนเขาไม่ให้ออก เพราะว่ามันจะอันตรายอ่ะ ก็เลยจะต้องจำใจ ดี เอ็น เอฟ ครับ ก็เสียดายนะ แต่คือฝนมันตกหนักมากจริงๆ หนักจนแบบมันเดินไม่ได้ มันวิ่งไม่ได้เลย ทั้งที่แบบ เออ ข้อเท้ากับเอ็นร้อยหวายคืออาการดี เพราะว่ากินยาไปมันไม่เจ็บไง แล้วก็เวลา buffer เนี่ยเหลือประมาณชั่วโมงนิดๆ คือถ้าฝนไม่ตกอ่ะ ยังไงก็ลุยจบแน่นอนอ่ะ แต่คราวนี้แบบ ฝนตกอ่ะ น้ำน้ำป่าอีกอ่ะ ก็ออกไม่ได้ไง จำใจต้อง ดี เอ็น เอฟ เสียดายนะ คือ ดี เอ็น เอฟ ไม่ใช่เพราะตัวเราเองไง ดี เอ็น เอฟ เพราะว่าสภาพอากาศอ่ะ แล้วมันหนักจริงๆ คือฝนแม่งตกหนักอ่ะ หนักแบบแม่งไม่ตกหนักอะไรขนาดนี้ ก็สรุปปีนี้ก็ ดี เอ็น เอฟ ครับผม ปีหน้าจะมาอีกหรือเปล่า เดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะ เซ็งนิดๆอ่ะ ไม่เป็นไร มัน มัน มันสภาพอากาศเราไป ไปห้ามมันไม่ได้นะว่ามันจะเกิดไม่เกิดอะไรเงี้ย ก็เพื่อความปลอดภัยนะทีมงานเขาก็ต้อง ก็ต้องตัดสินใจแบบนี้ ก็คนที่อยู่ที่ผานกกกก็ประมาณ โอ้โห เป็นสิบอะ ที่ ที่ ที่ไม่ได้ออกมาต่ออะ ที่ต้องหยุดอะ โอเค สำหรับงาน ซี เอ็ม ซิก ปีนี้ก็จบลงด้วยการ ดี เอ็น เอฟ ครับผม <laughs> โอเคครับ แล้วยังไงมีงานหน้าที่ไหน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ขอบคุณครับ